คิดถึงพ่อไหมเนี่ย ให้ตากินข้าวหรือยังคะ
แสดงว่าพ่อโทรมาที่ไอแพด น้องบิ๊กโทรมาเห็นปะ
น้องไปไหนลูก
โอ้ยกลับไป
น้องเกียวเกียวเกียว
เอาพ่อ
เกียวเอ้ยเฮ็ดยังอะลูกทำอะไรลูกวาดระบายสีเหรอ
ไปครับ
เห็นรถอยู่ตรงนี้
เอาคุยกับพ่อก่อนเร็วๆยาวเป็นบ้าวะ
คือผ้ากันใส่เสื้อเหลืองคือแต่
ได้บอกหอดไปอย่าใส่ไปหาสวกมา บอกหอดไปอย่าใส่เดี๋ยว
ไหนเรียกพ่อชี้ตอนเย็นเรียกพ่อชี้
เรียกพ่อก่อน นี่ใครดิใครดิ
ใครนี่
ใคร ใคร เอ๊ะเพิ่นเขินเพิ่นกันแบบนี้เพิ่นเขินเพิ่นเป็นเด้
ใครนี่ใครนี่
ใครลูกใคร เอาใครนี่ ยาว เพิ่นเขินเป็นอยู่ลูก เอาพี่คุยกับพ่อค่ะ เอ๊ะอันนั้นก็เขิน
นาริตาจะมาหาพ่อไหมคะนาริตาจะมากินเค้กละเค้กพ่อไหมคะ
อะไรอ่ะ
พ่อมีเค้กอะไร
โอ้ย
อะไร
อะไรเกียว
อะไรพ่อหนูระบายสี
พ่อมีเค้กนะพ่อมีเค้กที่คาเฟ่ด้วยนะ
พ่อทำไม ไม่มีเค้ก
พ่อมีเค้กที่คาเฟ่ใหม่พ่อนะ
อย่าไปกินเปล่าอย่าไปกินเปล่า โอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดหยัง ไหนพ่อไหนพ่อเรียกพ่อสิ
เอาวันนี้มาอาทิตย์ไม่ไปโรงเรียน
ใช่แล้วค่ะไม่ได้ไปไหนด้วย
อยู่บ้าน
ครับ อยู่บ้านค่ะทำกิจกรรมที่บ้าน
เมื่อนี้พ่อก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันแต่ว่าพ่ออยู่เส้นทางงานแล้วก็ต้องเฝ้าไป สาเกียวต่อก็เลยไปเข้าไปหา
อ๋อ อ๋อบิ๊กอยู่นี่สิตอนนี้
อยู่เซ็นทรัลมหาชัยนี่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ พ่ออยู่มหาชัยลูกแต่ไม่ได้มาหานะคะเพราะว่าพ่องานด่วนค่ะ
ต้องไปสาแก้วต่อทันที
วันไหนพ่อหยุดหลายๆวันเดี๋ยวพ่อมาหานะคะ โอ้ยนี่ก็ได้
อะไรลูก
ไหนไหนเรียกพ่อก่อน พ่อครับก่อนลูก
มาดาข้างหันกล่องหินนี้เลยดีดี
ยาว นี่กูจะกว้างค่ะหลายว่าหลายๆคำแล้ว
พ่อจ๋า
อะไรคะ
ตั้งแต่แรก หนูไม่มีสีอันนี้เลยเพราะว่าเอฟซีซื้อมาให้หนู
อะไรลูก
พ่อ
อะไรลูก
เอิ้นเป็นหลาย ใครดิเหมือนกันจัง
คำแม่นเอื่อยว่าน้ำพรนะเพิ่นจะสิห้องสังเกตแล้วเมื่อกี้นี่
เมีย เมีย
เพิ่นจะห้องคืนหาพอ
อ่ะหนูจะคุยอะไรกับพ่อนะเมื่อกี้นี่
พ่อ
หนังกันบ่
โอ๊ ย
<laughs> อะไรลูก
เอาเว่าที่ละ
อะไรโตเกียว
อ่ะหนูจะ
แดงหมูแดง
คุยอะไรกับพ่ออ่ะเร็ว
นี่หมูเด้งนี่ในตาดูหมูเด้ง
เบ๊บ้ หมูได้ขับรถค่ะ ขอบคุณค่ะ FC อุ้ยขับรถ
หนูได้ขับรถ เอกพนะ
อ้าวมาหาตำรวจแล้วนะ
อะไรนะ
มาหาตำรวจแล้ว
หายหรือยังคือเป็นเหมือนเมืองอยู่ ในตากินข้าวเยอะไหมล่ะลูก
อะไรมือๆครับพ่อครับ ไว้นั่งสวยๆสิคะใส่กระโปรงอะค่ะ นั่นพัด แล้วมันอายพ่อนี่ก็ได้
<laughs>
ต้องเบิ่งเด้
โตเกียว
ยาไหนพ่อลูก
ไปแอบไปแอบบอกมันเลย
ขาลูก รักพ่อปะนะ
ไปแอบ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 ฟังไป ฟังไม่หมด
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่น้องให้ค่ะ
ไม่เอาเร็ว
เมื่อกี้ที่น้อง
ๆบ้า ไปนะ
รักพ่อ เลยพูดมา เสีย เอาเสียเสียเยี่ยมโว้ยไปเสียใจเย็น เสีย เสียเขิน
โอเคนะลูกบ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วๆ
เอา bye bye ก่อน bye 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 พ่อก่อน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เออพ่อจะไปทำงานแล้ว bye bye ก่อน bye bye คิดถึงนะคะบอกพ่อ
จุ๊บจุ๊บกับปุสุปุสุอีซี่ ปุสุอีซี่เฮตีเฮ
อ่ะเห็นไหม ให้พ่อพูดอ่ะ
ปุสุอีซี่มิตาเดียนซิเต โอเคมอยมอย
bye bye มาเร็ว